เอ้ยบ่แม่นอิหยังวะ option ลูกเล่น <coughs> ทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนตม ใบข้าวลู่ลมทั่วทุกหนแห่ง เห็ดโคลนกลุ่มใหญ่โผล่ดอกใกล้เตียงหัวปลวกต้นแดง บ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพง พี่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นบึ้งใจ ลมพัดนาข้าว ใบข้าวเขียวเอ็นลู่ไปมา กระจับจอกแหน <coughs> สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สุขุสุคนเด้อครับเด้อ อ่า บรรยากาศดีครับก็เลย มาเว้ามาจากับพี่น้องทางช่อง YouTube ซอเกษตรวิสัยนี่แหละครับ พาพี่น้องมาชมทุ่งนานะครับเนาะ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดแชร์นำนะครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดี คุณเลิศสแมนแตนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้มาเล่นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนตม ใบข้าวลู่ลมทั่วทุกหนแห่ง เห็ดโคลนกลุ่มใหญ่โผล่ดอกใกล้เทียงหัวปลวกต้นแดง บ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพง พี่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นบึ้งใจ อยู่ไสน้อครับ ลมพัดนาข้าว ใบข้าวเขียวเอลู่ไปมา ครับ นี่นะครับ งดงาม ทุ่งนาบ้านเฮาครับ กระจับจอกแหนผักตบชวา ปะปนปูปลากุ้งหอยน้อยใหญ่ เจ้าทุยลุยหญ้าเหยียบเขียดเขียดน้อย กบเขียดตกใจ เสียงปลาผุดจอบหน้าปากหลอบใส เคล้าเสียงน้ำไหลตามร่องคะนา ดอกไม้หน้าฝน หล่นต่อหน้าหลายดอก คล้ายเป็นลางบอกว่ารักเราจะเฉาโรยรา โอ้ ลมแฮงพี่น้อง สงสัยสิมีพายุเข้า อ่า มายามบักหุ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ปลูกบักหุ่งไว้ เอา เบิ่งให้แหน่ พอตำไป อ่า ใกล้ ใกล้สิพอตำแล้วครับ ครับผม บรรยากาศดีครับทุ่งนา ต้นนี้ยัง หน่วยน้อยๆ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านครับ ที่บ้านนอก ครับ คุณเลือดสุเมนแตน ดอกไม้หน้าฝน ท่วมเขาซะน้อเนาะ ใช่ครับผม คนติดตามยังไม่เยอะครับ <coughs> ร้อยแปดท่านนะครับ ฝากซอยแซ่ในเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้มาเขียน เพลงที่ทุ่งนา เขียนกลอนลำนะครับ อ่า เขียนกลอนลำให้ วงเพชรลำเพลินนะครับ ส่งไปสองสามกลอนแล้วนะครับ <coughs> ก็เขียนเรื่อยๆครับ ทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนตม ใบข้าวลู่ลมทั่วทุกหนแห่ง เห็ดโคลนกลุ่มใหญ่โผล่ดอกใกล้เถียงหัวปลวกต้นแดง ชอบเพลงนี้มากเลยเข้ากับบรรยากาศ แฟนเลื่อนสะเทือนใจ ของอ้ายไหมไทยนะครับ จัดประมาณเท่าเดิมครับ คุณเลื่อนสแมนเตอร์ ประมาณ หลายกรลำอยู่ <laughs> หลายเพลงด้วย <coughs> อ่ะเอาหมองเก่าดีกว่าลมมันแห้ง หน้าดำหมดเลย หลายกรลำอยู่ครับผม อ่าส่งไปแล้ว ส่งไปสองสามเพลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเขียนเล่นอยู่ทุ่งนานะครับ ลมฝนโชยราง กลางพรรษาฟ้าก้องดังไกล ไม่ยอดกระถินทิ้งคราดทิ้งไทย ไม่ย้อนมาชิมน้ำพริกผักบุ้ง เพื่อนพ้องส่งข่าว ว่าเจ้าไปจ้าไปแจ่มอยู่กรุง ปล่อยให้พี่ช้ำสามสี่กระบุง หนุ่มทุ่งแฟนเลือนสะเทือนใจ ครับ สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับผมกับฝากแซ่น้ำด้วยครับ ชีวิตหมอลำ นอนตามวัดตามวา ครับ ทักทายกันเนาะพี่น้อง ก็ เขียนหลายเพลงอยู่นะครับ อ่า ไลฟ์ ไลฟ์สด อ่า ที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบ อ่า นะครับ ไปอยู่เด้อครับ ได้ไปอยู่ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นเวทีนำ อ่า อ่า น้องๆศิลปินนะครับเนาะ บ่ได้ขึ้นไปให้กำลังใจนะครับ ไปให้กำลังใจไป อ่า เบิ่งศิลปินใหม่นำนะครับ ก็ไปอยู่ครับผม อากาศดีดีครับพี่น้องอยู่ทุ่งบ้านเรา <coughs> ครับ ก็ เอ่อ ยังไม่ทราบครับว่าวันไหนจะประถมนิเทศนะครับ บ่ทันได้หามื้อนะครับเนาะ บ่ทันได้หามื้อ ครับ ก็เดี๋ยวไปฝากนะครับ เดี๋ยวไปฝากกับช่องใหญ่นะครับ ไปว่างหั้นก็ไปฮอดค่ำ ว้า เป็นลำเพลินนิเทศ ครับ ปลิวไสวปลายไผ่ลู่ลม พู้นนะครับ ปลายไผ่ลู่ลม ทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนตม ใบข้าวลู่ลมทั่วทุกหนแห่ง เข้ากับเพลงคัก เห็ดโคลนกลุ่มใหญ่ ไสน้อเห็ดโคลนบัดนี้ อ่า ละมิถุนาได้มาสิ้น ฝนตกลิ้นน้ำหงบ่อ ซุมปลาเข็งปลาคอ มันเป็นสาวออกลูกน้อย ได้ลอยเล่นอยู่ฝั่งสา เหลียวขึ้นไปเทิงฟ้า ขี่ฟ้าเปลี่ยนเวียนไหล สักกุณาเลไล ส่งเสียงอยู่เทิงฟ้า ละมารู้ตนเดลา ครับผม สวัสดีทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องก็มีสมาชิกอยู่ <laughs> ร้อยแปดท่าน ก็สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันส่วนมากเนาะครับเนาะ <coughs> ครับ ขอบคุณครับ มาเขียนเพลงเล่นนะครับ มาเขียนเพลงเล่น เขียนเอาจริงนั่นล่ะ <coughs> เขียนเล่นไปนำ เขียนเอาจริงไปนำนะครับ บางทีเขียนเล่นก็เขียนได้ดีกว่าเขียนเอาจริงก็มีนะครับ มาเขียนกลอนลำ ทราบว่าวันนี้ อ่า ทางทีมงานก็ถ่าย เอ็ม วี กันบ่ครับ อ่า ก็ฝากนำเด้อครับ มื้อนั้นสิมีบ่นะครับ อซอก็เขียนเส้นเรื่องส่งไปล่ะ เขียนเส้นเรื่องส่งไปให้ผู้ใหญ่บ้านนำ ได้วิเคราะห์ หลายอย่างนะครับ เพื่อความลงตัว ครับ โอ้ ลมแรงพายุเข้า โอ้ ลมแรงแรงพี่น้อง <coughs> มาเขียนเพลงนะครับ <coughs> เขียนได้ เหลืออีก เหลืออีกประมาณ สาม ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> สามขวด ขวดเอ็มร้อยบ่ครับ <chuckles> บ่เข้าพรรษาบ่น้อ เข้าพรรษาจำศีลแล้วทางนี้ ครับ วันพระ อ๋อ ครับ พู้นล่ะพ้อกัน เอ่อ เปิดวงพอดีนะครับ เปิดวงก็สิ ออกพรรษาพอดีนะครับ เอ่อ ก็ เข้าอยู่ครับ ก็ ก็ ก็งดลงมาแหละครับ <clears throat> เพราะว่าบางทีก็ มันเป็นช่วงที่ต้องใช้ อ่า ความคิดหลายเนาะครับเนาะ <clears throat> ช่วงพัก ร่างกาย อ่า แล้วก็ ใช้ อ่า ความคิดในการเขียนงานนะครับ ครับ ก็พอดีกันนั่นแหละครับ อ่า พอดีกับหลังเปิดวงเนาะ ก็ ช่วงนั้นพอดีนะครับ ชีวิตหมอลำ นอนตามวัดตามวา ตามไร่ตามนา นอนตามป่าตามปั๊ม ต้นทุนน้อยนัก ไผน้อสิฮักหมอลำ เอ่อ ตอนแรกว่าจะมาไลฟ์สดอยู่วันที่ยี่สิบว่างหั้นนี่ครับ ไปพอดีไปฮอดแล้วมันก็ มันก็ดึกเนาะ เทิงอีกอย่างหนึ่ง อ่า ทางวงเราก็ไลฟ์คือกันนะครับ ก็เลย ก็เลยบ่ได้ขึ้นไลฟ์ซ้ำ ว่าสิฝากช่องอยู่ เอาเที่ยวหน้านะครับ เอาเที่ยวหน้า ครับ ขอบคุณคุณเลิศสแมนแตนนะครับ อ่า มาเว้าทักทายกัน พอ อ่า พอให้ช่องบ่เงียบเนาะครับเนาะ พอให้ว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ อ่า มี อ่า อ่า มีเจ้าของช่องอยู่นะครับ เพราะว่าช่องเก่าอซอก็ให้ อ่า ทางค่าย อ่า มหาลาภไดมอนด์นะครับ ไปสานต่อเฮ็ดเป็นค่ายเพลงเนาะครับเนาะ อ่า ซึ่งอซอก็ อ่า เขียนเพลงให้อยู่คือกันนะครับ เป็น เป็นค่ายเพลงใหม่อยู่ อยู่เกษตรวิสัย อ้าว มาทักทายพี่น้อง พ่อ พ่อบ่ พ่อช่องบ่เหงาซื่อๆเด้พี่น้อง อ่า คุณเลิศแมนแตนเนาะ ก็อซอก็บ่ได้เว้า สิบ่ได้เว้าอยู่โดนดอก เพราะว่า อ่า ก็ยังเป็น ครับผม ก็เป็น อ่า เป็นช่องที่ อ่า เอาไปทราบ เอาไปสร้างเป็นค่ายเพลงแล้วนะครับ ครับ แต่อซอก็เลยมาสร้างช่องใหม่นี่ล่ะ จั่งใดก็ฝากช่วยแชร์นำ <laughs> ก็ตามสะดวกเลยครับ <laughs> อ่า คุณเลิศแมนแตน อ่า ผมขออนุญาตเนาะ ก็มีแต่เราคุยกันนี่แหละ เดี๋ยวขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวสิไป อ่า อ่า สิไปสำนักงาน แล้วก็สิไปไล่คู่กันกับช่อง อ่า ผู้ใหญ่บ้านเอ่ย อ่า ช่องหลักเอ่ย ช่อง อ่า ของที่มี อ่า คนเบิ่งหลายๆนะครับ ก็สิได้ อ่า มีผู้ติดตามเข้ามา อ่า ทาง อ่า ช่องอซอในการสร้างสรรค์ผลงาน ครับ อ่า เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีพอดีเนาะ อ่า เดี๋ยวเรา เราเจอกันใหม่ตอน อ่า อ่า ตอนไลฟ์ครั้งใหม่นั่นแหละ อ่า บางที่ก็อาจจะไลฟ์อยู่บ้านนี่แหละ อ่า เดี๋ยวนะ มันวิ่งประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที ประมาณร้อย ร้อยกิโลพอดีครับ ประมาณร้อยกิโลนะครับ ไม่งั้นก็ นี่แหละประมาณร้อย ร้อยกิโลนี่แหละครับ อ่า ร้อยกิโล จากตรงนี้ไปสำนักงานนะครับ ครับ ประมาณร้อยกิโล จากบ้านไป จากเกษตรวิสัยตรงนี้ไป ก็ขึ้นอยู่กับว่าการสัญจรมัน อ่า หนาแน่นหรือเปล่า อ่า ติดน้ำไฟแดงบ่ หรือว่า อ่า น้ำท่วมถนนบ่นะครับ อ่า งัวควายหลายบ่ <laughs> ถ้าทางโล่งก็แล่น อ่า ได้เร็วนะครับ ได้เร็ว ก็ไม่ไกลครับ ก็ถือว่าพอดี พอ พอดี พอดีนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ คุณเลิศแมนแตน เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่เนาะ อ่า เดี๋ยวค่อยไป อ่า ไลฟ์สดกันใหม่ที่สำนักงานจะได้มีเพื่อนเยอะๆ มีหมู่หลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ